บวชชีพราหมณ์ค่ะ
โอ้โหได้ครับได้ครับผมแนะนำเลย
นอกจากบวชชีพราหมณ์
ค่ะนอกจากบวชชีพราหมณ์
ได้ครับ ได้ครับอนุโมทนาสาธุครับได้ครับและสนับสนุนด้วยครับได้ครับ
ค่ะ อือฮึ
สามารถบวชได้ครับ หนึ่งใน พุทธบริษัทสี่มีอะไรบ้าง พี่แพม ภิกษุ
<laughs> ภิกษุ
ภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกา
ภิกษุณี อุบาสิกา ค่ะ
นะให้มันดำรงอยู่เถอะครับให้มันดำรงเป็นเสาหลักของพุทธศาสนา นะครับ ผู้หญิงที่กล้าคิด
อือฮึ
ว่าจะต้องโกนหัวแล้วก็สละเนี่ย นะครับและบำเพ็ญพรหมจรรย์เนี่ย นะครับการถือปฏิบัติในศีลวัตรเนี่ยมันยากกับผู้ชายเยอะ นะมันยากกับผู้ชายแล้วมันท้าทายกับผู้ชายเยอะ
อืม ค่ะ
ถ้าคุณทำได้เนี่ย มรรคผลคุณสมบูรณ์เลย นะ ไม่ว่าคุณจะทำอะไรเนี่ยคุณจะมีลูกก็ตามคุณก็จะเป็นแม่ที่สมบูรณ์
ค่ะ
คุณจะเป็นผู้นำคนคุณจะเป็นเจ้าของกิจการคุณจะเป็น CEO อะไรก็แล้วแต่คุณก็จะเป็นผู้นำอย่างสมบูรณ์ เขาเรียกว่าทิศนะเนาะ
อือฮึ
เพราะผมบอกผมยอมรับเลยนะว่าการปฏิบัติของภิกษุณีเนี่ย
ค่ะ
สุดยอด นะ
อ่า
ที่ไปเคยเห็นมานะครับนะ